กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100%จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ
กราบสวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผมที่เราอยู่กับแชร์คุสบูสตันแล้วครับผมเล่นโดย Artornative นั่นเองครับอย่าเพิ่งเบียดเบื่อเพิ่งเบื่อตัวละครนี้กันนะก็บอกเลยนะครับผมเป็นไอดีของเอกพัฒน์ชูจิตใช้แท็กเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผมเหรียญสุดตึงนะครับผมออฟเรียกได้ว่าใส่สุด damage นี่ใส่ทั้งตัวเลขแล้วก็เปอร์เซ็นต์ 70% ด้วยนะครับผมได้ทั้งหมด maximum เลยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับแล้วเป็นแชมป์บูสตันซับ 155% แท็ก7เทพนั่นเองนะไอดีของเอกพัฒน์ชูจิตขอบคุณด้วยนะครับผมที่นำ ID นี้เข้ามาเล่นโดย Artornative สุดตึงอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับผมแชงคูสบูสตันของแอดเอกจะสุดแค่ไหนกันเชียวนะครับเจ้าที่เป็นเล่นมาผมบอกเลยว่าแชงคูสบูส2ปกตินี่เรียกได้ว่าอ่อนไปเลยนะฮะอันนี้พูดเรื่องจริงนะเพราะว่า damage มันแรงมากนะครับผมแล้วผมใส่ damage ใน ID นี้นะผมใส่ damage ไปถึง 1,400 เลยนะเกือบ 1,500 นะครับผมอันนี้คือ max แล้วนะ max ของแชงแล้วนะครับผมดูแทงดอก 30,000นะน้อง เอาโดนอะไรอ่ะโดนขาหมูเหรอ เลี้ยงไปก่อนนะระวังฟิล์มเรดมันเฉิดฉายฟิล์มเรดตัวเก่าอย่างนั้นเดี๋ยวกัปตันโดนปักตะไคร้ไปก่อนนะเดี๋ยวเราดึงธงเลยนะครับผมปาดทเมนอุ้ยแม่ไม่งั้นโดนแตกเลยนะผมเคยปาดอย่างนี้นะผมตายรัวๆนะครับ damage แรงจริงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใส่ damage แบบ full option มันจะโกงแค่ไหนเราเลือดถึง 30,000 เลยนะครับผมเพราะว่าเลือด 24 ถึง 3 ช่องนะฮะโอ้โห 70% เลยนะครับผมเรียกได้ว่าออฟตึงมากนะครับเดี๋ยวมาดูนะจังหวะนี้นะครับผม skill อย่างที่บอกต้อง instant kill นะตัวนี้ปาดไปทีหนึ่งแน่เปิดด้วย skill หนึ่งแล้วก็แทงทะลวงไปก่อนครับผม instant kill เลยโอ้โหแรงมากแรงมากวันนี้เขากัปตันโฮได้ตีขอเด้งเลือดไปก่อน นะครับผมแหมมุมกล้องไม่ดีเลยมุมกล้องแทงทะลวงนะผมเรียบร้อยฮะกัปตันตุยไปแล้วนะครับผมดึงเอาฮาคีเลี้ยงนะครับผมใจแท็กเจ็ดเทพนะตัวนี้เกลียนมากนะครับผม ยึดเลยไม่กลัว S Neck นะเวลาดึงธงนะครับผม S Neck ให้เลยนะฮะ อะไรอ้าวโลคูโอไปทางไหนไม่ฮะคีเลยเรียบร้อยครับผม Instant Kill นะ ระวัง S Neck นะครับผมโอ้โหกระเด็นออกมาทางนี้เลยไม่เป็นไรน้องไม่ให้ธงหรอกแทงทะลวงไปที่ 7,000 แล้วเตรียมตัวปักตะไคร้นะครับผมโอ้โหแรงมากโดนหมดปาดทมิน20,000นะเอสเน็กโคตรแรงเลยอะปาดแรงมากนะครับผมยึดเอาเกตเอาเลือดกรรมกรปักตะไคร้ทำไมใครให้ปักใครไม่ย้ายเดี๋ยวฝนไม่ตก <laughs> ดอททำไมทีนี้ดอทแม่นในน้อง โอ้โหตีไวมากนะครับผม ระวังดอทเมนไม่โดนแล้วครับแทงทะลวงไปทีแล้วก็ปักตะไคร้โอ้โห บุกธงทมินปาดไปทีโอ้โหโดนตัดเลือดนะ นิกะไม่กลัวเลยทำลาย meta หมดนะครับผมตัวเก่านี่ damage มันแรงมากนะคือเล่นบูตันนะครับผมเนี่ยค่อยๆเล่นนะบูตันเดินบวกได้เลยนะครับผม ถึกด้วยเห็นไหมเจอเอสเน็กเลือดจึงเหลือนะครับผมไม่ได้เหลือหนึ่งถอยออกมาก่อน <laughs> แม่เดี๋ยวแตกนะโอ้เล่นแล้วมันมากครับมันมือมากแทงทะลวงไปที ระวังนะจ๊ะข้างล่างมาแล้วเน่20,000นะหูปาดที่20,000 20,000นะ ระวังนะครับผมเอสเน็กแล้วก็ขาหมูไปดี DY The Puncher นะครับผมนะท่านี้ โอเคนะครับผมโอ้โหตาแรกมานะครับผมอย่าบอกว่าแต้มหมื่นเลยนะฮะเอาไอ้โดนลมลันโอเคจบไปนะครับผมตาแรกนะชนะไป 5-0 แต้ม 10,000 เลยนะครับผมบอกเลยว่าเล่นโคตรมันคลิปนี้แบบ full gameplay นั่นเองนะครับไปชม gameplay ต่อไปกันเลยครับ
เอาละครับมา gameplay ที่2นะครับผมเปลี่ยนฝั่งกันบ้างนะฮะตานี้บอกเลยว่านะครับผม แฉงเราเฉิดฉายแน่นอนนะดีวายเดอะพัชเจอร์มาระนางนะดอทไปหน่วยหนึ่งเทแทงหน้าเลยแล้วก็ warp หนีเลยนะเดี๋ยวโดนโค่ย ปักตะไคร้วาวไปเทปาดฝากรอยแผลไว้ก่อน นี่อุ้ยเอ็นเน็กนะครับผมเฮ้ยเอ็นเน็กเราสู้ได้นะเราสู้ได้เราสู้ได้เราตีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งที <laughs> นะตีสามจังหวะผมชอบเด้งออกนะครับผมต้องกะดีๆนะครับต้องมีระยะในการตี บางคนบอกพี่ตีไงเอ๊ะเข้าจากสามจังหวะพอดีนะมันต้องไอ้นี่ครับมันต้องตีระยะไกลเข้ามาครับผม ดอทเมนตีธรรมดา instant KO ไปเลยโอ้โหสวยงามนะครับผมได้ skill 2ยึดเลย โอเค นะครับนิกะมาทำอะไรจ้าทำอะไรเราไม่ได้นะเรามีฮาคิเรียบร้อยครับผมดึงธงโคตรเกรียนบอกเลยมีฮาคิโกงมากนะไม่มีใครเอามันออกธงได้เลยนะครับผมปาดไปที่อุ้ยเหมือนในเมะนะเมื่อกี้ขาหมูสเร่เฮ้อสวัสดีครับกับตันคริสโอ้ไม่ยอมเปลี่ยนเป็นรอด้วยไม่ยอมเปลี่ยนเป็นรอด้วยนะ เซ็ตหย่อไปทีเรียบร้อยครับผมแม่ warp กลับหลังฮะคิดมันเดินถอยหลังอยู่นะเรา warp ไปดักข้างหน้านะครับผมกับตะกิดงง งงเลยนะต้องฝึกนิดนึงนะการกด warp กลับหลังนะผมบอกเลยโคตรเท่นะฮะสาวกรี๊ดแน่นอนนะเล่นแชง warp กลับหลังกรี๊ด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 ปาดไปทีนึงนี่เก็บหมดไม่สนลูกใครน้องจะใหญ่โตมาจากไหนฮะโดนหมดนะฮะจะเป็นลูกผู้กำกับนะครับผมก็โดนนะนี่ไง โดนไปก่อนโอเคแล้วก็โอ้โหปักตะไคร้แรงมากติดบูธนี้ผมไล่ฆ่าโหดมากนึกว่าฟิล์มเลสนะสมัยก่อนฟิล์มเลสเล่นอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคแต่ว่าผมดึงธงไม่ได้นะครับช่วงนี้ <laughs> ดึงธงยากนะเอ็นนี่มันติดบูทป่ะ ตีก่อนนี่อ้าวแล้วครับได้เลือดกลับมาตายยากบอกเลยนะเดี๋ยวโดนปักตะไคร้แน่นะครับผมแทงทะลวงแล้วก็ปักตะไคร้เก็บหมดนะ instant kill นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวนี้ instant kill ง่ายนะเพราะเป็นเหรียญ damage เลยนะครับผมเป็น3ฟรีนั่นเองนะ แล้วก็มีฟรี30 ล้านในการย่น skill ด้วยนะครับผมทำให้เราสามารถที่จะ บริหาร skill 2 ได้แน่นๆเลยขาหมูดีวายเดอะพันเชอร์แล้วก็แทงทะลวงนะครับเดี๋ยวเราจะ warp เซตหยออีกทีนึง สวัสดีครับวัยรุ่น <laughs> เรียบร้อยเหมือนเขา dodge มาหาเราเลยนะเมื่อกี้นะอู้เกรียนมากเกรียนมาก โดนปาดไปเลยนะครับอย่าไม่ใครดึงต้องพริ้วนิดนึงนะแชงด้วยกันเองผมบอกเลยว่าสบายนะสบายเลยเรียบร้อยครับเติมเกจก่อน โอ้เล่นมันมากนะใครมาจับบูตันผมบอกเลยคุณจะแบบรู้สึกว่ามันโกงมากนะครับผม แล้วมัน meta มากเลยนะไอ้หลบก่อนกัปตัน skill ที่ผมหลบมาโอ้โห dodge มาไม่ทันอ้าวไม่มีใครกันธงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกลุกเอ้ยกันธงได้แบบไม่ได้นะโอ้โหตอนนี้เหมือนจะแพ้ไปนะครับผมไม่เป็นไรอะโอ้โหแต่ว่าแต้ม 9,000 เลยนะนี่ขนาดผมแพ้นะโอเคไปพบ gameplay ต่อไปกันเลยครับ
เอาละครับมา gameplay ที่ 3 กันแล้วนะครับผมกระโดดแชงบูตซันบอกเลยเล่นแล้วเข้ามือมากๆเลยนะ มันเหนือกว่าแชงตัวอื่นหนักเลยนะครับผม damage มันแรงไงถ้าถือพูดถึงความแรงที่ใส่ไปนี่บอกเลยว่าโคตรตึง โรเจอร์แล้วไง เอ้ยแม่ไม่เป็นอมตะตอนยกดาบนะ สวยขอดึงได้ไหมจ๊ะเน่ขาหมูกับใคร ระวังมันโค้ยนะ นี่ไงขาหมูสริตัดเลือดโอ้โหจะตายจะตายจะตายนะครับผมโอ้โหเด้งออกมาเลยนะกระเด้งกระเด้งกระดอนนะครับผมเอ๊ะเหมือนโรเจอร์มันจะไม่พอใจพี่นะไม่พอใจพี่เหรอนะครับผมไม่มาผมตีเด้งเลือดซะดีๆไอ้แม่ไม่ได้ skill นะครับผมไม่เป็นไรฮะ ขอยึดเอาเลือดก่อนนะครับผมโอ้ยมาแล้วเว้ย นะผมทงตามนะจังหวะนี้ต้องระวังนะครับผมต้องระวัง แชงว่าไง มันไม่ล็อกเป้านะครับผมปัญหาเลยเอาใจยูอย่างนี้สวยดิดอทเมนทำไมหนึ่งทีดึงต้องดึงธงนะต้องดึงธงโอ้ยใครว่าน้องงูเดี๋ยวเราดึงธงก่อนนะครับผม ต้องดึงให้เสร็จต้องดึงให้เสร็จ ไม่ได้ว่าน้องงูมันเข้านะครับผมนะ ตีแรงมันตีแรงว้าวไปแล้วน้องงูจ๋า ได้เลยได้เลยโอ้โหกระเด็นกลับมานะเดี๋ยวเราจะปาดนะครับผมคุณดูความแรงของ skill นะครับผมนะแทงโอ้โหโคตรแรงเลยโคตรแรงเลยนะนี่คือแบบใส่ damage เต็ม max เลยนะครับผมแรงมากแรงมาก งั้นก็กระโดด roam run ไปทีนึงตีเลยแล้วก็ DY เดอร์เจอร์หูแตกเลยนะครับผมแรงมาก โอ้โหหวัดดีครับรุงกับตันได้หมดนี่ผมเดินโบกธงบ้านเลยนะเดินโบกธงบ้านเลยนี่เขาเรียกว่าเป็นแผนนะครับผม raid ธงบ้านติด boost ด้วยนะฝั่งเราธงนำดอชมินนี่มันล็อกเป้าไม่ได้นี่หวาน roam run ไปก่อนอ้าวบาจารังอย่างนี้ โอ้ยมีใครขาหมูใส่ผมโอเคครับผมตายยากฮะตายยากฮะมีเลี้ยงฮาคีไว้ก่อนนะ ปิดดอชมินมาทีแล้วก็ขาหมูสลิโอได้เลือดมานิดนึงฮะแทงเลย instant kill เรียบร้อย instant kill อีกตัวหนึ่งโอ้โหเก็บ2 cooldown 100% cooldown 100% ว่าของแท้เฮ้ยมันรู้มันสุดจริงนะผมโคตรชอบสไตล์การเล่นเลยนะครับผมยึดทมิน5ธงไงน้อง ดอนมา ตีเลยนะครับผมแล้วก็นี่ไง skill 2ใส่ไปก่อน roam run ไปหนึ่งทีนะครับหลบได้แล้วก็ปาดไปทีโอ้โหโรเจอร์แตกแล้วฮะ2รอบแล้วนะโรเจอร์ตัวนี้ เอาละถอยก่อนนะครับผมเพราะตอนนี้ เราจะโถมเยอะเกินไปนะครับเราจะเสียธง <laughs> เดี๋ยวก็แพ้อีกนะครับผมนะแพ้บ่อยนะครับผมบางทีมันกันธงไม่ค่อยได้ไง แน่เอ้ยไม่โดนเสียดายว่ะแล้วก็ตีธรรมดาหลอกไปทีหนึ่ง roam run ไปก่อน เขาจะดึงสวนเรานะเขาพยายามจะดึงอุ้ยจะแพ้ป่าวะ ฝั่งเราต้องกันธงนะครับผมฝั่งเรามันไหวปะเนี่ย ปาดชมิน40,000ดึงธงกันแล้วดึงธงดึงธงดึงธง แพ้ไปนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหดูแต้มดิถึงแพ้นะแต้มเกือบ 9,000 เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปพบ gameplay สุดท้ายสุดตึงกันเลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ Gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับแชงวิ่งขาวนี่เองเพิ่งเบื่อกันเลยนะครับผมเพราะบูสตันบอกเลยว่ามันคนละบรรยากาศเลยนะฝั่งเรามี auto click ด้วยนะครับไม่เป็นไรฮะช่างมันนะโอ้โหเจอแชงหลายตัวเกิน เรียบร้อยแชงเสียเชิงเรานะจ๊ะนี่ใช้ทีหลังเว้ยน้อง แล้วไงเนี่ยปาดนอกเฟรมดึงเลยครับผมแชงตัวจริงเราจะไปชิงวันพีชกันเน่ถึงเวลาไปชิงวันพีช ตบแชงด้วยกันเองก่อนนะใจเย็นไอตัวปลอมนี่ฉันมันตัวจริงโอ้โหนำสี่ธงฮะนี่ขนาดเขามีแชงหลายตัวนะโดนฝั่งเรานะครับผมแต่เราต้องคุ้มกันเอสเน็กนะครับผมนะ โอเคทำอะไรแทงทะลวงนะครับ skill มาช้าเลยจ้าวัยรุ่น ปาดขาหมูไปทีนึงแตกเลยนะครับผมนะ เอาละครับผมอย่างที่บอกนะต้องกันธงกันนะครับเราแพ้มาหลายตาแล้วนะ เราไม่ค่อยกันธงไงดึงอย่างดึง <laughs> ดึงน้อยด้วยประเด็น <laughs> ฆ่าอย่างเดียวสวัสดีครับวัยรุ่นinstant kill ได้นะเนี่ยนี่เรียบร้อยครับผมหูย่น cooldown นะครับผมมีเหรียญฟรี30 ล้านด้วยนะ เอสเน็กอย่าเพิ่งตายโอ้ยนี่เราจะตายแล้วว่ะไปไหนฮะไปไหนผมเก็บตังคิดด้วยนะกับตังคิดร่างเก่าปาดไปทีนึงเรียบร้อยเอสเน็ก โอเคโอ้แชงตีก็ไม่ค่อยเข้านะตีไม่ค่อยเข้า ตีไม่ค่อยเข้ามันดึงเสร็จแน่เลยว่ะโอเคสวยเอาเรียบร้อยดิ instant kill โอ้โหพลาดนะครับผมก็มีฮาคิเราวับมาเฉย <laughs> ขอดึงหน่อยเอ้าไอ้นี่วับแม่งเอ้ย <laughs> ตกลงจะได้ดึงไหมวะเนี่ยนะเดี๋ยวหาว่าผมไล่ข้างเดียวนะผมว่าได้นะมาใครดีวายเดอะพัเจอร์ใส่พี่นะแกมันของปลอมฉันมันของแท้เว้ยซีพารากอนนะ made in พารากอน แทงหน้าเลยแล้วก็ instant kill ได้ไหมฮะ instant โอ้โหไม่ได้นะครับล้ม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 อยู่ล้มอยู่ถอยออกมาก่อนแน่ไงถอยก็แย่แล้วนะครับผมนะเขาเรียกว่า step เซตยอสองห่อใส่ไข่นะครับผมนะเอสเน็กมองไม่ทันนะ warp กลับหลังโว้ยนะต้องฝึกนะท่านี้ต้องฝึกนิดนึงแต่บอกเลยว่าโคตรเก่งนะฝึกได้นะครับผมนี่ผมเรียกว่าโซนรัวๆแล้ว bye bye นะครับผมโดนอีกนะแชงไม่มีโอ้โหไม่ได้เกิดเลยนะครับผมเราเป็นบอส map นะไอ้ใครปาดผมเนี่ยอ๋อเป็นแชงตัวนี้นะครับผมเราจะติดบูนะเราตีหลอกตีหลอก <laughs> ตีหลอกก่อน ดอททำไมจริงๆแกไม่ต้องดอทก็ได้ไม่ใช่หรือเฮ้อแกดึงไอ้นี่อยู่แล้วนะแต่เราติด boost นะครับผม กับตันคิสมาแทงทะลวงกับตันคิสร่างนี้จะมาสู้อะไรกับผมฮะดอทเมนแล้วก็แน่ปักตะไคร้นะครับผมได้ instant kill ปาดทมินอีกหนึ่งที่อูมันมากโคตรตึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรดึงเงยนึกว่าโรเจอร์แทงทะลวงไปหนึ่งที่ได้ดิอย่างงี้เดี๋ยวผมว้าไปเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกัน เอ็ดเน็กมาทำอะไร10 วินี่โดนมาหมื่นกว่าเลยนะแทงแรงแรงแบบตอนนี้แชงผมไม่ค่อยปานีใคร โอ้โห จบไปนะสำหรับ gameplay ของแชงคูสนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นบูสตันอาจจะเป็นคลิป อีกหนึ่งคลิปที่สนุกแน่นอนพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ